บทที่ 9 แหล่งข้อมูลอ้างอิง แหล่งข้อมูลอ้างอิง ความสำคัญและวิธีการใช้ แหล่งข้อมูลอ้างอิงคือแหล่งที่มาของข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่ใช้ในการสนับสนุนงานวิจัย เอกสารทางวิชาการหรือบทความต่างๆ การอ้างอิงแหล่งข้อมูลอย่างถูกต้องช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเนื้อหา และแสดงถึงการเคารพสิทธิของผู้สร้างสรรค์ผลงาน นอกจากนี้ยังช่วยให้ผู้อ่านสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากแหล่งต้นฉบับ 1. ประเภทของแหล่งข้อมูลอ้างอิง 1.1 แหล่งข้อมูลปฐมภูมิ Primary Sources ความหมาย เป็นข้อมูลหรือหลักฐานที่มาจากแหล่งต้นกำเนิดโดยตรง เช่นรายงานการสำรวจการทดลองหรือบันทึกทางประวัติศาสตร์ตัวอย่าง รายงานการสำรวจแร่ทองคำในพื้นที่เขาพนมพา จังหวัดพิจิตรผลการวิเคราะห์ตัวอย่างดินและตะกอนจากห้องปฏิบัติการ 1.2 แหล่งข้อมูลทุติยภูมิ Secondary Sources ความหมาย เป็นข้อมูลที่ถูกวิเคราะห์หรือตีความจากแหล่งข้อมูลปฐมภูมิ เช่นหนังสือเอกสารวิชาการหรือบทความที่เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญตัวอย่าง บทความวิจัยเกี่ยวกับผลกระทบขององค์การทำเหมืองทองต่อสิ่งแวดล้อมรายงานนโยบายของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการทำเหมืองแร่ 1.3 แหล่งข้อมูลตติยภูมิ Tertiary Sources ความหมาย เป็นแหล่งข้อมูลที่รวบรวมและจัดระเบียบข้อมูลจากแหล่งข้อมูลปฐมภูมิและทุติยภูมิ เช่นสารานุกรมดัชนีหรือฐานข้อมูลออนไลน์ตัวอย่าง ฐานข้อมูลแร่ธาตุของกรมทรัพยากรธรณี สารานุกรมเกี่ยวกับการทำเหมืองแร่ในประเทศไทย 2. แหล่งข้อมูลที่เหมาะสมสำหรับกรณีศึกษาการทำเหมืองทอง 2.1 แหล่งข้อมูลจากรัฐบาลและหน่วยงานราชการตัวอย่าง กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ดิม ข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายการขออนุญาตและการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA กรมทรัพยากรธรณี ข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างธรณีวิทยาและศักยภาพของแหล่งแร่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการฟื้นฟูพื้นที่ 2.2 แหล่งข้อมูลวิชาการตัวอย่าง วารสารวิชาการ เช่น Jochen Journal Environmental Management งานวิจัย บทความวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทำเหมืองทองแบบสะอาด หรือผลกระทบต่อชุมชนมหาวิทยาลัยหรือสถาบันวิจัย รายงานการวิจัยจากมหาวิทยาลัยในประเทศไทยหรือต่างประเทศ 2.3 แหล่งข้อมูลจากองค์กรระหว่างประเทศตัวอย่าง World Gold Council ข้อมูลเกี่ยวกับแนวโน้มราคาทองคำและความต้องการในตลาดโลก United Nations Environment Programme UNEP ข้อมูลเกี่ยวกับผลกระทบขององค์การทำเหมืองแร่ต่อสิ่งแวดล้อม International Labour Organization ILO ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิแรงงานและผลกระทบต่อชุมชน 2.4 แหล่งข้อมูลจากสื่อมวลชนและเว็บไซต์ตัวอย่าง เว็บไซต์ข่าว เช่นไทยรัฐกรุงเทพธุรกิจหรือประชาชาติธุรกิจสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับโครงการเหมืองทองในประเทศไทยเว็บไซต์องค์กรเอกชน เช่นไทย Mining Association หรือบริษัทเหมืองแร่เอกชนที่เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการทำเหมืองทอง 3. วิธีการอ้างอิงแหล่งข้อมูล 3.1 การอ้างอิงตามรูปแบบมาตรฐาน APA Style ตัวอย่าง สมิธ J. A. 2020 ดอกจัน Impact of Gold Mining on Local Community ดอกจัน Journal of Environmental Study 15 3 45-67 MLA Style ตัวอย่าง สมิธ จอห์น A. Impact of Gold Mining on Local Community ดอกจัน Journal of Environmental Study ดอกจัน VOL 15 No 3 2020 pp. 45-67 3.2 การระบุแหล่งข้อมูลในเอกสารการอ้างอิงในเนื้อหา หากใช้ข้อมูลจากแหล่งใดควรระบุชื่อผู้เขียนและปีที่เผยแพร่ เช่น สมิธ 2020 การจัดทำบรรณานุกรม รวบรวมรายชื่อแหล่งข้อมูลทั้งหมดที่ใช้ในเอกสาร โดยเรียงตามลำดับตัวอักษรหรือตามลำดับการอ้างอิงในเนื้อหา 4. ความสำคัญขององค์การอ้างอิงแหล่งข้อมูล 4.1 เพิ่มความน่าเชื่อถือการอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเนื้อหา และแสดงถึงการทำการศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบ 4.2 สนับสนุนข้อมูลและข้อโต้แย้ง การอ้างอิงแหล่งข้อมูลช่วยสนับสนุนข้อมูลและข้อโต้แย้งในเนื้อหา ทำให้ผู้อ่านสามารถตรวจสอบและเข้าใจประเด็นได้ชัดเจนขึ้น 4.3 แสดงความเคารพสิทธิของผู้สร้างสรรค์ผลงานการอ้างอิงแหล่งข้อมูลช่วยปกป้องสิทธิของผู้สร้างสรรค์ผลงาน และป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ 5. สรุป การใช้และอ้างอิงแหล่งข้อมูลอย่างถูกต้องเป็นกระบวนการที่สำคัญในการสร้างงานวิจัยหรือบทความที่มีคุณภาพ การเลือกแหล่งข้อมูลที่เหมาะสมและเชื่อถือได้ จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเนื้อหา และแสดงถึงการเคารพสิทธิของผู้สร้างสรรค์ผลงาน ในกรณีศึกษาการทำเหมืองทองคำทุติยภูมิในพื้นที่เขาพนมพา แหล่งข้อมูลจากรัฐบาลหน่วยงานวิชาการและองค์กรระหว่างประเทศเป็นแหล่งที่สำคัญที่ควรถูกนำมาใช้อย่างเหมาะสม -9.1 เอกสารวิชาการ ค้นคว้างานวิจัยจากกรมทรัพยากรธรณี หรือมหาวิทยาลัย เอกสารวิชาการ ค้นคว้างานวิจัยจากกรมทรัพยากรธรณี หรือมหาวิทยาลัย เอกสารวิชาการเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญสำหรับการศึกษาและวิเคราะห์ประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะในกรณีศึกษาการทำเหมืองทองคำทุติยภูมิในพื้นที่เขาพนมพา จังหวัดพิจิตรการค้นคว้าเอกสารวิชาการจากหน่วยงานอย่างกรมทรัพยากรธรณีหรือมหาวิทยาลัยจะช่วยให้ได้ข้อมูลที่เชื่อถือได้ มีความแม่นยำและครอบคลุมทั้งด้านวิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม 1. แนวทางในการค้นคว้าเอกสารวิชาการ 1.1 การระบุหัวข้อและประเด็นศึกษาก่อนเริ่มค้นคว้าควรระบุหัวข้อหรือประเด็นศึกษาที่ชัดเจน เช่นทรัพยากรแร่ การสำรวจและประเมินศักยภาพของแหล่งทองคำทุติยภูมิผลกระทบสิ่งแวดล้อม การปนเปื้อนของแหล่งน้ำและการทำลายพื้นที่ป่าไม้ความสัมพันธ์กับชุมชน การแบ่งปันผลประโยชน์และการมีส่วนร่วมของชุมชน 1.2 การเลือกแหล่งข้อมูลเลือกแหล่งข้อมูลที่เหมาะสมกับประเด็นศึกษา เช่นกรมทรัพยากรธรณีสำหรับข้อมูลทางธรณีวิทยาและแหล่งแร่มหาวิทยาลัยสำหรับงานวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทำเหมืองแบบสะอาดหรือผลกระทบต่อชุมชน 2. การค้นคว้าเอกสารวิชาการจากกรมทรัพยากรธรณี 2.1 ประเภทของเอกสารที่สามารถค้นคว้าได้รายงานการสำรวจแร่ ข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างธรณีวิทยา การกระจายตัวของแร่ทองคำและศักยภาพของแหล่งแร่ในพื้นที่เขาพนมพาแผนที่ธรณีวิทยา แผนที่แสดงตำแหน่งแหล่งแร่พื้นที่ตะกอนริมน้ำและรอยเลื่อนที่อาจเกี่ยวข้องกับการสะสมทองคำบทความวิชาการ รายงานผลการวิจัยเกี่ยวกับการทำเหมืองแร่ในประเทศไทยและความสัมพันธ์กับทรัพยากรธรรมชาติ 2.2 วิธีการเข้าถึงเอกสารเว็บไซต์กรมทรัพยากรธรณี เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมทรัพยากรธรณี www.dmr.go.th เพื่อค้นหาเอกสารเผยแพร่หรือรายงานการสำรวจการติดต่อโดยตรง ส่งจดหมายหรืออีเมลสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรธรณี หากต้องการข้อมูลเฉพาะเจาะจงห้องสมุดกรมทรัพยากรธรณี หากอยู่ใกล้สำนักงานกรมทรัพยากรธรณี สามารถเข้าใช้บริการห้องสมุดเพื่อค้นคว้าเอกสารวิชาการได้ 3. การค้นคว้าเอกสารวิชาการจากมหาวิทยาลัย 3.1 ประเภทของเอกสารที่สามารถค้นคว้าได้วิทยานิพนธ์และดุษฎีนิพนธ์ ผลงานวิจัยของนักศึกษาระดับปริญญาโทและเอก เช่นการศึกษาผลกระทบขององค์การทำเหมืองทองต่อสิ่งแวดล้อมหรือเศรษฐกิจบทความวิจัย บทความที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการของมหาวิทยาลัย เช่นการวิเคราะห์เทคโนโลยีการทำเหมืองแบบยั่งยืนรายงานโครงการวิจัย รายงานผลการวิจัยที่ได้รับทุนสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐหรือเอกชน เช่นการศึกษาศักยภาพของแร่ทองคำในพื้นที่เขาพนมพา 3.2 วิธีการเข้าถึงเอกสารฐานข้อมูลออนไลน์ของมหาวิทยาลัย เข้าถึงฐานข้อมูลวิชาการเช่น Thai LIS ProQuest ScienceDirect ผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หรือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ห้องสมุดมหาวิทยาลัย ใช้บริการห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเพื่อค้นคว้าวิทยานิพนธ์ บทความวิจัยและหนังสือวิชาการการติดต่ออาจารย์หรือนักวิจัย ติดต่ออาจารย์หรือนักวิจัยที่เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาหรือสิ่งแวดล้อม เพื่อขอคำแนะนำหรือเข้าถึงเอกสารวิชาการที่เกี่ยวข้อง 4. ตัวอย่างเอกสารวิชาการที่อาจใช้ได้ 4.1 จากกรมทรัพยากรธรณีรายงานการสำรวจแร่ทองคำในภาคเหนือของประเทศไทย ข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งแร่ทองคำทุติยภูมิในพื้นที่เขาพนมพาและพื้นที่ใกล้เคียงแผนที่ธรณีวิทยาภาคกลางของประเทศไทย แสดงตำแหน่งแหล่งแร่และโครงสร้างธรณีวิทยาที่เกี่ยวข้องกับการสะสมทองคำ 4.2 จากมหาวิทยาลัยวิทยานิพนธ์เรื่อง ผลกระทบขององค์การทำเหมืองทองต่อสิ่งแวดล้อมในจังหวัดเลย ศึกษากรณีศึกษาจากการทำเหมืองทองในจังหวัดเลย และเสนอแนะแนวทางในการลดผลกระทบบทความวิจัยเรื่อง การใช้เทคโนโลยีไบโอลิชชิ่งในการแยกแร่ทองคำ นำเสนอเทคโนโลยีการทำเหมืองทองแบบสะอาดที่ช่วยลดการใช้สารเคมี 5. ประโยชน์ขององค์การค้นคว้าเอกสารวิชาการ 5.1 เพิ่มความน่าเชื่อถือการใช้เอกสารวิชาการจากแหล่งที่เชื่อถือได้ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับงานวิจัยหรือบทความ 5.2 สนับสนุนการวิเคราะห์เอกสารวิชาการช่วยสนับสนุนการวิเคราะห์ประเด็นต่างๆ เช่นการประเมินศักยภาพของแหล่งแร่หรือผลกระทบต่อชุมชน 5.3 ลดเวลาในการค้นคว้าการใช้เอกสารวิชาการที่มีอยู่แล้วช่วยลดเวลาในการรวบรวมข้อมูลใหม่ และสามารถนำข้อมูลมาปรับใช้ได้ทันที 6. สรุป การค้นคว้าเอกสารวิชาการจากกรมทรัพยากรธรณีหรือมหาวิทยาลัยเป็นกระบวนการที่สำคัญสำหรับการศึกษาและวิเคราะห์ประเด็นการทำเหมืองทองคำทุติยภูมิในพื้นที่เขาพนมพา การเลือกแหล่งข้อมูลที่เหมาะสม และการเข้าถึงเอกสารอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและเชื่อถือได้ เพื่อสนับสนุนการวางแผนและการตัดสินใจในอนาคต -9.2 ภาพประกอบ เพิ่มแผนที่แสดงแหล่งแร่ภาพถ่ายพื้นที่หรือภาพวาดอธิบายกระบวนการทางธรณีวิทยา ภาพประกอบ เพิ่มแผนที่แสดงแหล่งแร่ภาพถ่ายพื้นที่หรือภาพวาดอธิบายกระบวนการทางธรณีวิทยา ภาพประกอบ Visual Aid เป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและทำให้การนำเสนอเนื้อหามีความน่าสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะในกรณีขององค์การศึกษาเกี่ยวกับทองคำทุติยภูมิในพื้นที่เขาพนมพา อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร การใช้ภาพประกอบเช่นแผนที่แสดงแหล่งแร่ ภาพถ่ายพื้นที่สำรวจ และภาพวาดอธิบายกระบวนการทางธรณีวิทยา จะช่วยให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านสามารถเชื่อมโยงข้อมูลได้ง่ายขึ้น 1. ประเภทของภาพประกอบ 1.1 แผนที่แสดงแหล่งแร่ลักษณะ แผนที่ที่แสดงตำแหน่งที่คาดว่ามีทองคำสะสม เช่นพื้นที่ตะกอนแม่น้ำหรือหุบเขาประโยชน์ ช่วยระบุตำแหน่งที่มีศักยภาพในการพบทองคำทุติยภูมิแสดงโครงสร้างทางธรณีวิทยาเช่นชั้นหินหรือแนวหินแม่ใช้เป็นแนวทางในการวางแผนการสำรวจภาคสนามตัวอย่างการใช้งาน จากแผนที่นี้สามารถเห็นได้ว่าพื้นที่บริเวณลำธารสายหลักมีโอกาสสะสมทองคำสูง เนื่องจากเป็นจุดที่น้ำชะล้างแร่มาจากภูเขา 1.2 ภาพถ่ายพื้นที่ลักษณะ ภาพถ่ายสถานที่จริง เช่นภูมิประเทศลำธารหรือปากเหมืองเก่าในพื้นที่เขาพนมพาประโยชน์ ช่วยให้ผู้ชมเห็นสภาพพื้นที่จริง และเข้าใจบริบทของพื้นที่ใช้เป็นหลักฐานยืนยันข้อมูล เช่นตำแหน่งที่เคยพบทองคำหรือผลกระทบจากการทำเหมืองตัวอย่างการใช้งาน จากภาพถ่ายนี้เราสามารถเห็นตะกอนที่สะสมอยู่ริมฝั่งลำธาร ซึ่งอาจมีทองคำทุติยภูมิปะปนอยู่ 1.3 ภาพวาดอธิบายกระบวนการทางธรณีวิทยาลักษณะ ภาพวาดหรือกราฟิกที่อธิบายกระบวนการทางธรณีวิทยา เช่นการก่อตัวของทองคำทุติยภูมิหรือการเปลี่ยนแปลงของดินและหินประโยชน์ ช่วยอธิบายกระบวนการที่ซับซ้อนในรูปแบบที่เข้าใจง่ายใช้เป็นสื่อสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานทางวิชาการตัวอย่างการใช้งาน ภาพนี้แสดงกระบวนการที่ทองคำถูกชะล้างออกจากหินแม่บนภูเขา และสะสมในตะกอนแม่น้ำ 2. วิธีการใช้ภาพประกอบอย่างมีประสิทธิภาพ 2.1 การเลือกภาพที่เหมาะสมคุณภาพของภาพ เลือกภาพที่มีความคมชัดและมุมมองที่ชัดเจน เช่นภาพถ่ายพื้นที่สำรวจควรแสดงรายละเอียดของภูมิประเทศความเกี่ยวข้อง ภาพควรเชื่อมโยงกับเนื้อหาที่นำเสนอ เช่นภาพถ่ายพื้นที่ที่คาดว่ามีทองคำสะสม หรือภาพวาดที่อธิบายกระบวนการก่อตัวของทองคำ 2.2 การแทรกภาพในเนื้อหาตำแหน่งที่เหมาะสม วางภาพในตำแหน่งที่เสริมเนื้อหา เช่นแทรกภาพถ่ายพื้นที่หลังจากอธิบายตำแหน่งที่คาดว่ามีทองคำคำอธิบายใต้ภาพ เพิ่มคำบรรยายใต้ภาพเพื่ออธิบายรายละเอียด เช่น ภาพถ่ายนี้แสดงตะกอนริมลำธารที่มีศักยภาพในการพบทองคำ 2.3 การใช้เทคโนโลยีเพิ่มเติมแผนที่ดิจิทัล ใช้แผนที่ GIS หรือ Google Earth เพื่อแสดงตำแหน่งที่คาดว่ามีทองคำสะสมภาพเคลื่อนไหว แอนิเมชัน ใช้ภาพเคลื่อนไหวเพื่ออธิบายกระบวนการทางธรณีวิทยา เช่นการไหลของน้ำและการสะสมของแร่ 3. ตัวอย่างการใช้ภาพประกอบ 3.1 แผนที่แสดงแหล่งแร่ตัวอย่าง แผนที่แสดงเขตสำรวจในพื้นที่เขาพนมพา โดยมีสัญลักษณ์แสดงตำแหน่งที่พบตะกอนทองคำและพื้นที่ที่มีศักยภาพสูง จากแผนที่นี้เราสามารถแบ่งพื้นที่สำรวจออกเป็น 3 เขตได้แก่เขตตะกอนแม่น้ำ เขตหุบเขา และเขตหินแม่ 3.2 ภาพถ่ายพื้นที่ตัวอย่าง ภาพถ่ายลำธารที่มีตะกอนสะสมอยู่ริมฝั่ง พร้อมคำอธิบายใต้ภาพว่า ตะกอนในพื้นที่นี้อาจมีทองคำทุติยภูมิปะปนอยู่ ภาพถ่ายปากเหมืองเก่าที่แสดงวิธีการทำเหมืองในอดีต 3.3 ภาพวาดอธิบายกระบวนการทางธรณีวิทยาตัวอย่าง ภาพวาดแสดงกระบวนการกัดเซาะของหินแม่บนภูเขา และการสะสมของทองคำในตะกอนแม่น้ำ ภาพนี้แสดงกระบวนการที่ทองคำถูกน้ำพัดพาออกจากหินแม่ และสะสมในตะกอนแม่น้ำ 4. ความท้าทายในการใช้ภาพประกอบ 4.1 การหาภาพที่เหมาะสมบางครั้งอาจไม่มีภาพถ่ายหรือภาพวาดที่ตรงกับประเด็นที่ต้องการนำเสนอ 4.2 การรักษาความสมดุลการใช้ภาพมากเกินไปอาจทำให้เนื้อหาดูรกหรือไม่เป็นระเบียบ 4.3 การออกแบบที่น่าสนใจภาพที่ไม่มีการออกแบบที่ดีอาจทำให้ผู้ชมสูญเสียความสนใจ สรุป ภาพประกอบเป็นเครื่องมือสำคัญในการเสริมสร้างความเข้าใจและทำให้การนำเสนอเนื้อหามีความน่าสนใจ การใช้แผนที่แสดงแหล่งแร่ ภาพถ่ายพื้นที่ และภาพวาดอธิบายกระบวนการทางธรณีวิทยา จะช่วยให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านสามารถเข้าใจและจดจำข้อมูลได้ง่ายขึ้น การเลือกภาพที่เหมาะสมแทรกภาพในตำแหน่งที่เสริมเนื้อหา และใช้เทคโนโลยีเพิ่มเติมจะช่วยให้ภาพประกอบมีประสิทธิภาพสูงสุดในการสื่อสาร-9.3 อภิธานศัพท์ แนบคำอธิบายศัพท์เทคนิคสำหรับผู้อ่านทั่วไป อภิธานศัพท์ แนบคำอธิบายศัพท์เทคนิคสำหรับผู้อ่านทั่วไป อภิธานศัพท์ Glossary เป็นส่วนสำคัญของเอกสารหรือการนำเสนอเนื้อหา โดยเฉพาะเมื่อมีการใช้ศัพท์เทคนิคหรือคำเฉพาะทางที่อาจไม่คุ้นเคยกับผู้อ่านหรือผู้ฟังทั่วไป การแนบคำอธิบายศัพท์เทคนิคในรูปแบบอภิธานศัพท์จะช่วยให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น และลดความสับสนจากการใช้ศัพท์ที่ซับซ้อน 1. วัตถุประสงค์ขององค์การจัดทำอภิธานศัพท์ 1.1 เพิ่มความเข้าใจอธิบายศัพท์เทคนิคที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการเข้าใจเนื้อหา เช่น ทองคำทุติยภูมิ หรือกระบวนการไบโอลิชชิ่ง ช่วยให้ผู้อ่านทั่วไปสามารถเชื่อมโยงและทำความเข้าใจประเด็นสำคัญได้อย่างถูกต้อง 1.2 ลดความซับซ้อนแปลงศัพท์เฉพาะทางให้เข้าใจง่าย โดยใช้ภาษาที่เรียบง่ายและใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันทำให้เนื้อหาน่าสนใจสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย เช่นชาวบ้านนักเรียนหรือผู้ประกอบการ 1.3 เสริมสร้างความโปร่งใสการอธิบายศัพท์เทคนิคแสดงถึงความตั้งใจในการสื่อสารอย่างชัดเจน และหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาที่อาจทำให้ผู้อ่านรู้สึกถูกกีดกัน 2. องค์ประกอบของอภิธานศัพท์ 2.1 คำศัพท์ เทอมระบุศัพท์เทคนิคหรือคำเฉพาะที่ต้องการอธิบาย เช่น ทองคำทุติยภูมิ ตะกอนแม่น้ำ หรือการทำเหมืองทอง 2.2 คำอธิบาย Definition อธิบายศัพท์โดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย และเชื่อมโยงกับบริบทของเนื้อหา เช่นทองคำทุติยภูมิ ทองคำที่ถูกน้ำพัดพาออกจากหินแม่ และสะสมอยู่ในตะกอนเช่นดินกรวดหรือทรายตะกอนแม่น้ำ วัสดุที่เกิดจากการสะสมของดินทรายหรือกรวดที่ถูกน้ำพัดพาและสะสมตามลำธารหรือแม่น้ำ 2.3 ตัวอย่างเพิ่มเติม Optional เพิ่มตัวอย่างหรือกรณีศึกษาเพื่อช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจมากขึ้น เช่นการทำเหมืองทอง การขุดดินหรือหินเพื่อนำแร่ทองคำออกมาใช้ประโยชน์ เช่นการขุดทองในพื้นที่เขาพนมพา 3. วิธีการจัดทำอภิธานศัพท์ 3.1 เลือกศัพท์ที่สำคัญเลือกศัพท์เทคนิคที่มีความสำคัญต่อเนื้อหา เช่นศัพท์ที่ปรากฏบ่อยหรือมีความซับซ้อน เช่นธรณีวิทยา Geology การศึกษาโครงสร้างและกระบวนการทางธรรมชาติของโลก Bioleaching กระบวนการใช้จุลินทรีย์แยกแร่ทองคำออกจากหิน 3.2 ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายหลีกเลี่ยงการใช้ศัพท์เทคนิคอีกคำเพื่ออธิบายศัพท์แรก เช่นไซยาไนด์ ไซอาไนด์ สารเคมีที่ใช้ในการแยกแร่ทองคำออกจากหิน แทนที่จะอธิบายด้วยศัพท์เคมีซับซ้อน 3.3 จัดหมวดหมู่ Optional จัดหมวดหมู่ศัพท์ตามหัวข้อ เช่น หมวดธรณีวิทยา หมวดการทำเหมือง หรือหมวดผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ค้นหาได้ง่าย 4. ตัวอย่างอภิธานศัพท์ 4.1 ตัวอย่างศัพท์เกี่ยวกับทองคำทุติยภูมิ ทองคำทุติยภูมิ Alluvial Gold ทองคำที่ถูกน้ำพัดพาออกจากหินแม่ และสะสมอยู่ในตะกอนเช่นดินกรวดหรือทรายพบได้ในพื้นที่ลำธารหรือหุบเขาตะกอนแม่น้ำ River Sediment วัสดุที่ถูกน้ำพัดพาและสะสมตามลำธารหรือแม่น้ำ เช่นดินทรายหรือกรวดซึ่งอาจมีทองคำทุติยภูมิปะปนอยู่หินแม่ Mother Rock หินที่มีแร่ทองคำสะสมอยู่ในธรรมชาติ เป็นแหล่งกำเนิดของทองคำทุติยภูมิ 4.2 ตัวอย่างศัพท์เกี่ยวกับกระบวนการสำรวจการทำเหมืองทอง Gold Mining การขุดดินหรือหินเพื่อนำแร่ทองคำออกมาใช้ประโยชน์ มักใช้เครื่องมือเช่นชะลอมหรือเครื่องตรวจวัดแร่ Bioleaching กระบวนการใช้แบคทีเรียหรือจุลินทรีย์แยกแร่ทองคำออกจากหิน โดยไม่ต้องใช้สารเคมีที่เป็นพิษ 4.3 ตัวอย่างศัพท์เกี่ยวกับผลกระทบสิ่งแวดล้อม การปนเปื้อนของน้ำ Water Contamination การที่น้ำในแหล่งธรรมชาติถูกปนเปื้อนด้วยสารเคมี เช่นไซยาไนด์หรือปรอทจากการทำเหมืองทอง การเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศ Ecosystem Change การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อม เช่นการลดจำนวนสัตว์ป่าหรือพืชพันธุ์จากการทำเหมืองทอง 5. วิธีเสนออภิธานศัพท์ 5.1 ส่วนท้ายของเอกสารวางอภิธานศัพท์ไว้ที่ส่วนท้ายของรายงานหรือเอกสาร เพื่อให้ผู้อ่านสามารถค้นหาคำศัพท์ได้สะดวก 5.2 แทรกไว้ในเนื้อหาใช้วิธีไฮเปอร์ลิงก์หรือเชิงอรรถ Footnote เช่นเมื่อกล่าวถึงคำศัพท์เทคนิคให้ผู้อ่านคลิกเพื่อดูคำอธิบาย 5.3 ใช้สื่อดิจิทัลสร้างอภิธานศัพท์ในรูปแบบออนไลน์ เช่นเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้อ่านสามารถค้นหาคำศัพท์ได้ทันที 6. ประโยชน์ของการใช้อภิธานศัพท์ 6.1 เพิ่มความเข้าใจช่วยให้ผู้อ่านทั่วไปเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานทางวิชาการ 6.2 ลดความสับสนลดโอกาสที่ผู้อ่านจะเข้าใจผิดจากศัพท์ที่ซับซ้อนหรือมีหลายความหมาย 6.3 สร้างประสบการณ์ที่ดีการอธิบายศัพท์เทคนิคแสดงถึงความใส่ใจในการสื่อสาร และช่วยสร้างความประทับใจให้กับผู้อ่าน สรุป อภิธานศัพท์เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการช่วยให้ผู้อ่านทั่วไปเข้าใจเนื้อหาที่มีศัพท์เทคนิคหรือคำเฉพาะทาง การจัดทำอภิธานศัพท์ที่ชัดเจนเข้าใจง่ายและเชื่อมโยงกับบริบทของเนื้อหา จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความน่าสนใจให้กับงานนำเสนอหรือเอกสารของคุณ